ก็สาเหตุของภาวะที่ตรวจไม่พบตัวอสุจิหรือภาวะ azoospermia นะครับก็มี2สาเหตุหลักนะครับงดเหล้าที่สำคัญคืองดบุหรี่อันนี้เป็นตัวร้ายของการที่มีสเปิร์มต่ำหรือสเปิร์มไม่มีเลยนะครับหรือภาวะบางอย่างอย่างเช่นทำงานที่สัมผัสสารเคมีเช่นอาจจะสัมผัสพวกยาฆ่าแมลงบางอย่างนะครับบางชนิดก็อาจจะทำให้สเปิร์มเนี่ยน้อยหรือว่าสเปิร์มไม่มีได้นะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการเจาะตัวอัณฑะหรือว่าการเจาะท่อนำสเปิร์มนะครับเพื่อดูดออกมาดูว่าในนั้นมีตัวสเปิร์มไหมนะครับถ้าสุดท้ายทำทุกอย่างแล้วไม่มีเลยทางรักษาต่อไปก็คือการใช้สเปิร์มบริจาคนั่นเองครับ การที่ตรวจอสุจิและไม่พบตัวอสุจินะครับเราก็ต้องมาถามย้อนก่อนว่าการตรวจครั้งนั้นเนี่ยตรวจแล้วมีน้ำออกมาไหมหรือไม่มีน้ำออกมาเลยครับผม ก็ภาวะที่มีน้ำอสุจิไหลออกมาได้แต่ว่าไม่มีตัวอสุจินะครับเราเรียกว่าภาวะอะซูโอสเปอร์เมียหรือภาวะที่มีน้ำอสุจิแต่ไม่มีตัวอสุจินะครับผม ครับก็สาเหตุของภาวะที่ตรวจไม่พบตัวอสุจิหรือภาวะอะซูโอสเปอร์เมียนะครับก็มี2สาเหตุหลักนะครับคือสาเหตุที่มีการอุดตันของอวัยวะเพศชายนะครับในที่นี้หมายถึงท่อนำตัวอสุจินะครับหรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นฮอร์โมนที่ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนของตัวอัณฑะเองหรือว่าฮอร์โมนของต่อมใต้สมองครับ ครับโดยปกตินะครับก็เราก็อาจจะต้องมีการตรวจยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นภาวะที่ไม่มีตัวอสุจิจริงหรือภาวะอะซูโอสเปอร์เมียนะครับซึ่งถ้าตรวจแล้วไม่มีจริงๆเนี่ยก็ต้องอาจหาสาเหตุเพิ่มเติมก็คืออย่างเช่นอาจจะตรวจร่างกายดูว่ามีอัณฑะขนาดปกติไหมมีท่อตัวนำอสุจิที่มันบวมผิดปกติหรือเปล่านะครับหรืออาจจะต้องเจาะฮอร์โมนเพิ่มเติมนะครับเพื่อดูว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าฮอร์โมนต่อมใต้สมองเนี่ยทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามีภาวะต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องได้รับการรักษาตามโรคไปครับผม หลักๆนะครับถ้าเป็นภาวะเช่นที่ท่ออสุจิบวมหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นจากภาวะที่เราเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับโรคพันธุกรรมบางอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็การรักษาคือการผ่าตัดซ่อมแซมนะครับแล้วก็ดูว่ามีตัวอสุจิออกมาไหมนะครับส่วนอีกภาวะที่ มีภาวะฮอร์โมนผิดปกติเนี่ยอาจจะต้องมาหาสาเหตุเพิ่มเติมเช่นเดียวกันว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรเช่นภาวะพร่องฮอร์โมนหรือภาวะพันธุกรรมบางอย่างที่ผิดปกติที่ทำให้ต่อมใต้สมองทำงานมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยก็จะสามารถเพียงแค่ให้ยาแล้วก็รักษาได้บางอย่างก็คืออาจจะรักษาไม่ได้ครับ หลักๆนะครับก็คือการปฏิบัติตัวคือเราก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพของเรานะครับเช่นออกกำลังกายหรือว่ากินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะครับงดเหล้าที่สำคัญคืองดบุหรี่อันนี้เป็นตัวร้ายของการที่มีสเปิร์มต่ำหรือสเปิร์มไม่มีเลยนะครับซึ่งการสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยก็มีผลทำให้สเปิร์มเนี่ยแย่นะครับโดยบางคนเนี่ยหยุดสูบก็อาจจะมีสเปิร์มกลับมาได้นะครับถ้าสาเหตุนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุของการอุดตันนะครับหรือภาวะบางอย่างอย่างเช่นทำงานที่สัมผัสสารเคมีเช่นอาจจะสัมผัสพวกยาฆ่าแมลงบางอย่างนะครับบางชนิดก็อาจจะทำให้สเปิร์มเนี่ยน้อยหรือว่าสเปิร์มไม่มีได้นะครับดังนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงสารกระตุ้นพวกนี้แล้วก็ได้รับการตรวจซ้ำเพิ่มเติมครับ ครับถ้าเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนบางอย่างนะครับเราอาจจะลองให้ยาฉีดนะครับเพื่อที่จะลองดูว่ามีการตอบสนองไหมนะครับแล้วก็ตรวจสเปิร์มเก็บสเปิร์มซ้ำอีกทีหนึ่งถ้ามีสเปิร์มออกมาก็ถือว่าโชคดีแล้วก็สามารถที่จะ freeze สเปิร์มเก็บไว้ได้แล้วก็มาทำเด็กหลอดแก้วโดยวิธีการ ICSI ต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการเจาะ ตัวอัณฑะหรือว่าการเจาะท่อนำสเปิร์มนะครับเพื่อดูดออกมาดูว่าในนั้นมีตัวสเปิร์มไหมนะครับคือถ้ามีเนี่ยไม่กี่ตัวแล้วก็สามารถเอามาทำ ICSI ได้ดังนั้นก็คือเป็นวิธีการรักษามีบุตรยากได้เช่นเดียวกัน ถ้าสุดท้ายทำทุกอย่างแล้วไม่มีเลยทางรักษาต่อไปก็คือการใช้สเปิร์มบริจาคนั่นเองครับ ถ้าเป็นสเปิร์มบริจาคนะครับก็ควรจะเป็นของญาติฝ่ายชายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องชายพี่ชายนะครับแต่ว่าควรจะมีอายุไม่เกิน40ปีนะครับแล้วก็ควรจะไม่มีโรคประจำตัวเช่นเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือเป็นพาหะทาลัสซีเมียไม่มีโรคติดเชื้อบางอย่างนะครับซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในการบริจาคสเปิร์มได้ครับ ครับจริงๆก็คนไข้ส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับว่าตัวเอง อสุจิของตัวเองนั้นไม่มีสเปิร์มนะครับก็โดยปกติก็จะขอแนะนำว่าคนไข้ที่ พยายามมีบุตรนะครับมาสักระยะหนึ่ง6 เดือนปีหนึ่งแล้วไม่มีเลยฝ่ายหญิงก็ปกติดีอย่างนี้นะครับมีการตกไข่มีประจำเดือนตามสม่ำเสมอแต่ว่ายังไงลูกก็ไม่มาเนี่ยครับควรจะได้รับการตรวจเพิ่มเติมซึ่งการตรวจสเปิร์มเนี่ยนะครับบางทีฝ่ายชายคิดว่าส่วนใหญ่ก็จะปกติแต่บางทีนะครับเราก็จะเจอการตกม้าตายได้บ่อยๆก็คือว่าพอมาตรวจแล้วสเปิร์มอ้าวไม่มีเลยเป็นปัญหาจากฝ่ายชายนะครับดังนั้นปัญหานี้คือเป็นปัญหาที่เจอได้ไม่บ่อยแต่ว่าก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นเป็นปัจจัยที่อาจจะต้องรีบมาตรวจนะครับถ้าสมมุติว่าพยายามตั้งใจจะมีบุตรแล้วลูกก็ยังไม่มาสักทีครับผม หลังจากรับชมสิ่งที่น่าสนใจคอนเทนต์ดีๆจบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆที่จะผลิตออกมาต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ